ว่ามันหมูกับเม็ดโฟมนี่อันไหนมันจะ work กว่ากันนะครับ คันนี้ด้วย ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะฮะวันนี้มาเจอกับผมอีกครั้งครับ Pongsakorn Channel ก็ วันนี้ผม ก็มาออกหมายเดิมครับ ก็คลองสามนะใกล้บ้านใกล้บ้านไม่กล้าออกไปไหนครับช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดอีกแล้ว กลัวครับระแวงตัวเอง ก็ ขออภัยในเรื่องเสียงรถด้วยนะครับเพราะ เรามาตกอยู่ที่กลาง ขอบถนนนะก็วันนี้ผมอยากมา test อะไรบางอย่างครับนะ ก็คือ ช่วงนี้ มันหมูกำลังมาแรงนะมันหมู มันแพงด้วยนะ ก็ วันนี้ผมจะมา test เลยครับสองอย่าง คือเม็ดโฟม ที่เราตกกันปกติกับมันหมูนะที่ผมไปหมักมาแล้ว ถ้าสองอันนี้อันไหน มันจะ work กว่ากันนะผมแค่อยากรู้นะครับไม่ต้องมานี่กับผมนะ คือผมแค่อยากทดลองเฉยๆนะว่ามันหมูกับเม็ดโฟมนี่อันไหนมันจะ work กว่ากันนะครับ
Okay.
ก็เพิ่ง ลงไปเสร็จก็มันหมูอยู่2คันนะแล้วก็ เม็ดโฟม2คันได้3คัน ผมว่าเป็นมา6คันได้อีกคันนึงมันพังกำลังลองแก้ดูถ้าแก้ได้ก็ จะได้ลงเป็น3คันนะเพราะเฉพาะมันหมู เดี๋ยว สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไปเราไปชมผลงานวันนี้ครับว่าจะหมานหรือไม่หมาน ไปครับ คันนี้พอได้อยู่ครับไอ้ที่หมุนมันหักฮะเลยต้องแก้ไขไปพอหมุนได้อย่าเอาไม้เสียบแล้วหมุนเอา แก้ไขไปก่อนครับ คันนี้ด้วย เยอะอย่างนี้ครับคันนี้ต้องเยอะอย่างนี้ เอานินแต้มแรกครับโอ้โหดูตัว กินมันหมูกินมันหมูครับมาแล้วแต้มแรก ไซส์ใหญ่เลย ของนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันต่อว่าจะกินเม็ดโฟมหรือ มันหมูตัวมันหมูนะฮะ อันนี้ไม่ผมประกอบว่าต้องใช้เยอะครับ โอ้คือนึกว่าจะหลุดแล้ว งานเข้าครับนะ ผมลืมเอากระชังมา <laughs> ไม่มีชังใส่ปลาต้องใส่กระสอบก่อนนะโอ้ย ไปแล้วเพิ่งเห็นนะครับ โอ้ทุเรศทุเรศตัวเองจริงๆ คันนี้จะ ไม้หนึ่งแต้มครับมันหมู แม่ไอ้ ทำให้ผมประกอบนี่หมานจริงๆนะ โหต้องเยอะ <laughs> ไปครับแต้มที่สองของมันหมูไปลุ้นต่อครับ ใหญ่ครับตรงนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่กับตัวใหญ่ครับตัวใช้ได้เลย แต้มที่สามของมันหมูครับ
Okay.
แม่ฉลาด เลือกกินของแพงครับ <laughs> โอ้ย ไปกำลังสวยทั้งนั้นเลยไปต่อครับ เอาสองคันเลยเอ้ยเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วมั้ง เอา กินต่อเนื่องเลยครับโอ้หลุด เสียดายครับ แต้มแรกของเม็ดโฟมครับ เสียดายมากครับโอ้ เม็ดคันโฟมก็กิน เมื่อกี้แต่หลุดกลางทางฮะไอ้ มันหมูก็กิน วิ่งไม่ถูกเลยโอ้เหนื่อยครับ เพื่ออะไรวะ อุ้ยหลุด มาอีกแต้มครับ ของเม็ดโฟม แต้มที่2ของเม็ดโฟมนะ มากินก็กินเรื่อยๆอันนี้เพิ่งโยนไปเมื่อกี้เองไปเดี๋ยวไปรอลุ้นต่อว่า เม็ดโฟมหรือ มันหมูจะกินต่อครับไปครับ
Okay.
โอ้ยเฮ้ยเอาคันไหนไม่ถูกเลย โอ้ พังเบ็ดพัง โอ้ เฮ้ย เรียบร้อยตกน้ำหนึ่งตัว เย้ คันมันหมูล่วงน้ำไปแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ <laughs> อันนี้ เม็ดโฟมครับ เกี่ยวหางเกี่ยวหางมาเลยฮะ โอ้ย เม็ดโฟมตัวที่3ครับ เท่ากันแล้วถ้าไม่หลุดเมื่อกี้ มันหมูได้เป็น4แล้วนะเสียดายมากเลย เฮ้ย โอ้โห หลุดอีกแล้ว นี่ผมต้องลงไปเอาข้างล่างแล้ว ใกล้แล้วครับเหยื่อใกล้หมดแล้วก็ผมเอาเหยื่อมาแค่ถุงเดียวตอนนี้ผลงานก็เท่าๆกันครับเสียดายครับมันหลุด ลากมาเดี๋ยวผมต้องลงไปช้อนข้างล่างแล้วทีนี้ไม่อยู่ข้างบนแล้ว
Okay.
หลุดไป 3-4 ตัวโอ้โหเสียดายมากครับ กำลังจะขึ้นฝั่งแล้วหลุด เจ็บใจเจ็บใจ เดี๋ยวไปรอติดตามรับชมต่อนะครับว่า ช่วงเวลาที่เหลือจะเป็นยังไง ก่อนอื่นนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอ้โหคันนี้ต้องดึงแล้ว
โอ้โห
มาอีกตัวนะครับแต้มที่4ของมันหมู โยนเพิ่งลงเบ็ดไปเมื่อกี้ก็กินเลย เดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อนะ
ครับครับเลย
หลุดไปหลายตัวแล้วเนี่ย
ครับอยู่วะเนี่ย
อยู่แล้ว แต้มที่5มาแล้วครับมันหมู มาเรื่อยๆครับ ผมสังเกตนะครับว่า มันหมูอ่ะปลามันจะกินเข้าไปลึกมากครับแต่ถ้าเป็นเม็ดโฟมมันกินหมิ่น เดี๋ยวต้องมารอดูว่า แต่นั้นเม็ดโฟมมันนิ่งเลยนะตอนนี้ อยากลองดูว่าต่อไปมันจะกินหมิ่นหรือเปล่า ไปลองดูกันนะ
มันต้องออกนู่นต้องออกเข้านู่น แล้วก็เลี้ยวมา
ครับ จบสิ้นไปแล้วเหยื่อหมด ก็ถึงเวลาต้องกลับบ้าน วันนี้เรามาดูผลงานดีกว่า <laughs> 8 ตัวนะครับ8 ตัว อะไรวะมันหมู5นะครับ แล้วก็เม็ดโฟม3 ตัวถ้าไม่รวมตัวหลุดไปก็เม็ดโฟมน่าจะอยู่5 ตัวเหมือนกันครับ แล้วก็ มันหมูมีหลุดไป2ก็เป็น7ก็ดูตัวนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ไซส์กำลังโอเคเลย ก็ ถือว่าวันนี้ผมก็มาแก้มือได้สำเร็จนะ8ตัว รวมกับตัวที่หลุดไปก็เกือบ10เลยนะ 10เสียดายครับ ก็ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ออกหมายสักเท่าไหร่ครับเพราะร่างกายไม่ค่อยดีด้วยครับเป็นผลกระทบจากที่ผมเป็นโควิด แล้วก็มันยังแบบว่ามันมีอาการข้างเคียงอยู่ครับ ก็เลยเหนื่อยง่าย ตอนนี้ไปตรวจล่าสุดครับเป็น เยื่อหุ้มปอดอักเสบครับทรมานตัวเองมากเลยตอนนี้ ก็พยายามรักษาตัวอยู่ เดี๋ยว พอแบบว่า ตอนนี้ร่างกายเริ่มปรับสภาพตัวเอง ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เวลานิดๆหน่อยๆก็จะมาตกมา หา คอนเทนต์อะไรให้นาๆได้ชมกันนะ ก็วันนี้ผมก็ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับฝากช่องPongsakorn Channel ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมสู้ กับไอ้โรคร้ายนี้สักที มันได้หายสักทีนะครับ ก็ อยากหายเต็มแก่มากครับทรมานตัวเองครับ ก็ขอฝาก EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เยอะๆนะฮะ ไปครับสวัสดีครับ